สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ อู เอ็มตีนระเบิดอีกแล้ว เมื่อวานเราได้ทำการไปช้อปปิ้งมาช้อปปิ้งเครื่อง เครื่องเครื่อง สี่ เอช เค คอมมอนเร็วแล้วก็หัวโรโบคอปเนาะเราจะเอามาวางคันนู้น เมื่อวานไปคือแบบว่า ซื้อจนเอารถกลับมาไม่หมดเนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นคาน เพราะว่าเมื่อวานเราไปรถกระบะนะ เราไม่ได้เอารถสไลด์ไปกัน ก็คือเจ้าของรถคันนี้ถ้าใครติดตามที่ Facebook ก็จะเห็นว่าเป็นหัวอีสุตัวเก่าอะเก่ามากอะผุแล้วด้วย เออ ทำการวางหัวใหม่ วางเครื่องใหม่ ก็เหมือนได้รถใหม่เลยเนาะหนึ่งคัน คันนี้เป็นรถแค่รถทิ้งอะไรนะ ทิ้งเปลือกมะพร้าวนะเดี๋ยวเราจะพามาดูเครื่อง หก เอช เค เอ้ย สี่ เอช เค ก่อน อันนี้ สี่ เอช เค เป็นเครื่อง common rail นะคะ อืม แต่คันนี้ไม่ใช่ของของคันนี้นะ อันนี้เป็นคันฮีโน่ค่ะ ลูกค้าต้องการมาเปลี่ยนเสื้อเพลาล้อหลัง เสื้อเพลาหลัง เพราะว่าเดิมทีของเขามันร้าวมั้ง อืม ก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ ก็ทุลักทุเลหน่อยเพราะว่า เฮ้ย กระทะเรา อ๋อ ไปเก็บหลังบ้าน เดี๋ยวเราจะไปเอาคานลงหลังบ้านด้วย
เอาเอาเครื่องลงเนี่ยนะ เอาเครื่องลง เครื่องลงไว้ไหน เครื่องมันต้องลงเครื่องมันต้องเข้าไปข้างในเลย เดี๋ยวเครื่องมันต้องเอาขาล่อวิ่งนี้ป่ะ
ตกลงก่อน
เอากระทะขึ้นหลังรถไปก่อนแล้วเอาไปลงหลังบ้านแล้วก็ลากคานหน้าลงหลังบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเสื้อผ้าอ่ะมากิ้งลงทีบตรงนี้
ตกลงกันก่อนว่าจะเอายังไง
ฮะเอามาเก็บเอามาตรงไหนเอามาเก็บที่เดิมเลย ลูกเดียวไม่เนียม เอายกไปขึ้นรถไปปุ๊บ
ก็พามาดูสภาพหัวรถคันนี้ก่อน คือจะบอกว่าหัวรถคันนี้เรียบมาก ไม่มีรอยบุบเลย เออ เน้น อุ๊ย อ๋อ ลืมไปว่าเมื่อวานอ่ะ เขายก ตอนช้อนขึ้นรถอ่ะ เขาทำกระจกแตกพอเช้ามาเขาก็ ติดให้เราใหม่ นี่ให้ดูภายใน คือจะบอกว่า เหมือนได้รถใหม่คันหนึ่งอ่ะ เราก็พยายามเลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นหัวเป็นเครื่องนะคะ เราก็จะเลือกซื้อให้มันสภาพสวย ให้มากที่สุด อ่า ตามงบประมาณของลูกค้าท่านนั้นเลย ลูกค้าท่านนี้ก็ไม่ใช่ว่า มีเท่าไหร่ก็จ่ายไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่ว่าเขาเน้นของสวยนะคะ แล้วก็เราก็เสนอราคาไปว่าถ้าของสวยราคาประมาณนี้โอเคไหม แล้วก็ถ้ามีหัวมีมีรอยบ้าง เออไม่ได้เลี่ยมขนาดนี้ราคาประมาณนี้ โอเคราคาไหน ก็ลูกค้าก็ตกลงปรงใจว่า เอาหัวเลี่ยมๆดีกว่า อ่า เราก็จะได้ไม่ต้องมาเคาะเนาะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะ อ่า คันนี้ก็คือได้มาแบบนี้เลยหัวนี้คือสวยมาก ด้านซ้ายเราก็ยังได้ประตูโชว์น่องมาด้วยนะ
ข้างนี้บ้างป่ะ น่องนี้ปุ๊บเราก็ลากมานู่น
ด้านซ้ายเราได้ประตูโชว์น่องมาด้วยจะบอกว่าแค่ประตูโชว์น่องเนี่ยก็คุ้มแล้ว เออเพราะว่าของอีซูอาจจะค่อนข้างแพงเนาะ อย่าไปลอกของเขาหมดนะ
ฮะ เรามาทำอะไร พักลงเลยคาหน้าพักลงเลยคาล่างเอามาลงนี้
นี่วาง เช็คเครื่องเช็คเครื่องเอ้ยเช็คหัวเช็คหัวเลี่ยมเลี่ยม
เรื่อง
เลี่ยมจริงเดี๋ยววันนี้ก็ จะอัปเดตให้กับ ลูกค้าดูหน่อยอืม เลี่ยมจริงก็ถ้าใครสนใจนะคะจะวางเครื่องวาง วางหัวเปลี่ยนคานเนาะก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาที่ Facebook เอ็มตีนระเบิดได้เลยหรือว่าสายด่วนแนะนำให้โทรเลยนะคะเพราะว่าส่วนมากเอ็มกับหนูจะ อีลุงตุงนางทั้งวันอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้มีเวลาว่าง กับการตอบแชทเนาะก็ มีเบอร์โทรติดต่อในทุกๆช่องทางเลยเข้าไปที่หน้าเพจหรือหน้า Facebook หรือหน้า TikTok ตรงไหนก็คือจะมี จะมีเบอร์โทรให้ด้วยอ่าสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าเราทำหรือเปล่าเราทำหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น แปลงแปดน็อตสิบล้อแคะ เออแล้วก็วางหัววางเครื่อง หรือว่าอยากจะเก็บสวยทำแรงหรือว่าอยากจะมาใส่อะไรแต่งเนาะก็เรามีครบจบหมดแหมไม่ว่าจะเป็นงานท่อคือครบจบตรงนี้เลยเพราะว่าคันนี้มาเดิมทีเนี่ยเป็นหัวผุๆใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนหัวเสร็จวางเครื่องเสร็จเนี่ยก็จะจัดอะไรแต่งต่อเหมือนกันแต่ว่าเรื่องห้องเครื่อง น่าจะไม่ได้ทำแต่ว่าเรื่องจัดอะไรแต่งเนี่ยคือน่าจะจัดแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าใครสนใจงานทางด้านไหนก็ติดต่อที่ Facebook เอ็มตีนระเบิดได้เลยนะคะ บ๊ายบาย